สวัสดีค่ะน้องแนทตี้พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยยี่สิบเก้ากันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะถ้านายดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะถ้าใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยเนาะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ นี่นะเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ เหรียญเต่านี้หลวงพ่อหลิวนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ อุ้ย ดีนะคะสวยมากๆเลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะเอ้ยรายการที่สองนะคะขอโทษนะรายการที่สองเป็นเหรียญชินราชนะคะ สองสี่หกแปดนะคะเหรียญสวยๆเลยนะของอาจารย์กุลนะคะนี่นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะเหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญชินราชนะคะอาจารย์กุลสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคุณลูกค้า เหรียญพระพุทธนี่หนูเอาสามร้อยบาทนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เหรียญพระพุทธนะคะสามร้อยบาท เอาจะลุดมือ <laughs> สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เหรียญสวยมากเลยนะคะ เกาะพะงันนะอันเนี้ย นี่นะคะเกาะพะงันนะคะคุณลูกค้าอันนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยมากๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ หลวงพ่อเพชร วัดเกาะพะงันนะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญ ครูบาชัยวงศ์นะคะ นี่นะคะเหรียญครูบาชัยวงศ์นี้หนูความเรียบนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะเหรียญสวยๆนะคะคุณลูกค้า ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าเอ้ยรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนี้เป็น เหรียญหล่อโบราณนะคะ พร้อมพร้อมอันนี้นะ พร้อมกรอบนี้นะคะ เออเหรียญหล่อโบราณนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสองสี่ เจ็ดแปดเนาะอ่าสวยๆเลยนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะเหรียญหล่อโบราณ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เมื่อกี้หนูสงสัยลืมขยายให้แน่ๆเลย รายการที่เจ็ดนี่เป็น พระหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ พระหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สี่ร้อยบาทหลวงพ่อทวดหล่อโบราณนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะเป็นวัดทองนะคะพระปิดตาเนื้อสำริดวัดทองนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะวัดทองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่นะคะสนสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนี้เป็นพระหล่อโบราณเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะพระโบราณเนื้อตะกั่วสนิมแดงนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้สามร้อยห้าสิบบาท สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จนะคะลงกุนะ พระสมเด็จลงกุนี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ สวยๆเลยนะคะสี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ สวยมากๆเลยนะคะข้องหนูมีแต่พระสวยๆนะ พระบ้านๆนะคะถ้าใครชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระผงนะคะพร้อมเลี่ยมนะคะ พระผงพร้อมเลี่ยมนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆกันเลยนะคะนี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนี้เป็นพระนางพญานะ นี่นะคะพระนางพญานี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ชอบสนใจโทรมาปิดได้นะ สี่ร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสี่เนาะ สิบสี่สิบสี่นี้เป็นพระพุทธเนื้อดินไม่รู้ที่นะคะพร้อมเลี่ยมนะคะคุณลูกค้า องค์นี้นะคะหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สนใจโทรมาปิดได้นะคะพระพุทธเนื้อดินไม่รู้ที่เหมือนกันนะท่านใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระปิดตานะคะผงคุกลักนะคะ องค์จิ๋วนะพระปิดตาผงคุกลักองค์จิ๋วนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ หนูตั้งกล้องบางครั้งกล้องมันเลื่อนเองนะคะคุณลูกค้าหนูขออภัยด้วยนะ บางครั้งมันขึ้นพาแล้วกล้องมันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาของมันอัตโนมัตินะคะ มันไหลลิดๆอะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ สิบ สิบหกนะคะ สิบหกนี้เป็นลูกอมพร้อมตลับนี้นะคะ เอ่อ ลูกอมพร้อมตลับนี้มันมีสองแอนนะคะ คุณลูกค้า สี่ร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ หนูได้มาแบบนี้นะ นี่นะคะ อ่า สี่ร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ ลูกอมพร้อมตลับนี่นะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็น เป็นรายการที่สิบเจ็ดเนาะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นพระพุทธเนื้อครั่งนะคะ พระพุทธเนื้อครั่งในวัดเขายี่สารนะคะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้สี่ร้อยบาท สวยๆเลยนะ พระพุทธเนื้อครั่งวัดเขายี่สารนะคะ สี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวหนูแกะยางออกก่อน <laughs> ไม่งั้นมันไม่มีที่วางนะคะ ไม่รัดยางไว้ เอ่อ อันนี้เป็น เชือกคาดนะคะ คุณลูกค้า อ่า นี่นะคะ นี่นะ เชือกคาดนี้เอาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใจสนใจโทรมาปิดได้มันยาวนะคะ คุณลูกค้า นี่นะ เดี๋ยวหนู ให้ดูตั้งแต่ หัวมันจะหลดปลายมาเลยนะ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ หกร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ เชือกคาดนี้ สวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการ เออ รายการที่สิบเก้านะคะ สิบเก้านี้เป็นพระเนื้อดินกุรบบุรีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าพระเนื้อดินกุรบบุรีนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ สวยสวยจริงๆนะ ห้าร้อยบาทนะคะพระเนื้อดินกุรบบุรีนะคะ เดี๋ยวก่อน ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เออและลูกค้าเห็นกันชัดมั้ยนี่ <laughs> อันนี้จะเป็นกระดานชนวนนะคะคุณลูกค้า กระดานชนวน อ่า หลวงปู่ภูวัดท่าล่อนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูทีละน้อยเนาะ มันเต็มกล้องนะคะ อ่านี่นะคะสวยๆเลยนะ ด้านหลังนี่นะคะ เห็นกันชัดไหมคะ สวยมากๆเลยนะคะกระดานชนวนนี้ กระดานชนวนหลวงปู่ภูวัดท่าล่อนี้หนูเอาเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดร้อยบาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะสวยๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะคุณลูกค้าสวยมากๆเลย อ่าเนี่ยค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกันได้เลยนะคะ สวยจริงๆ เจ็ดร้อยบาทนะคะ แผ่นมันก็ใหญ่นะ <laughs> สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สองร้อยยี่สิบเก้านี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูออกคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ